เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะวันพระ เมื่อถึงวันพระเราก็นึกถึงพระพุทธศาสนา นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลมงคลต้นแบบ แล้วเราก็ยกจิตยกใจของเรา เจริญรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเสมือนพระผู้ประเสริฐ ประเสริฐด้วยทาน ประเสริฐด้วยศีล ประเสริฐด้วยธรรมภาวนา อย่างน้อยก็หนึ่งวันคือวันพระ เราสร้างคุณงามความดี หลายคนก็ปรารถนา เพื่อไปเกิดในภพภูมิที่ดีในชาติหน้า ขอญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้สร้างคุณงามความดีในปัจจุบันชาตินี้ สวรรค์หรือนรก เราไม่ต้องไปหวังเอาสวรรค์นรกหลังจากตาย เมื่อไหร่ถ้าเราสร้างคุณงามความดี กายทำดีปากพูดดีใจคิดดี สวรรค์ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันชาตินี้เดี๋ยวนี้ ความสุขก็เกิดขึ้นทันที เมื่อไหร่ถ้าเรานำกายไปทำไม่ดี ปากไปพูดไม่ดีใจไปคิดไม่ดี นรกก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ไม่ต้องรอเอาชาติหน้า ไม่ต้องรอท่าเอาเมื่อหมดลมหายใจ เพราะฉะนั้นเราสร้างความสุขในปัจจุบันชาติ สร้างสวรรค์ในชาตินี้ ตาดู หูฟัง ปากกิน จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสใจรับรู้ ให้เกิดสวรรค์ทุกขณะจิต ด้วยสร้างความสุขในปัจจุบันชาตินี้ ตลอดชีวิตเราถ้าทำอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเมื่อตายแล้วจะไปนรก ย่อมมีสุคติ สวรรค์เป็นที่หวัง เพราะฉะนั้นในทัศนะของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์จึงให้อยู่กับปัจจุบัน สร้างความสุข สร้างความสำเร็จในปัจจุบันขณะ ก็เหมือนสร้างสวรรค์ให้เกิดขึ้นทุกวัน ด้วยกายทำดีปากพูดดีใจคิดดี เมื่อล่วงลับดับสังขารแล้ว สร้างเหตุดีอย่างนี้ ผลมันย่อมดี ย่อมมีความสุขในสุคติภพ ในสัมปรายภพ ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติโยมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ให้สุขทุกที่ที่มีลมหายใจ ด้วยกายทำดีปากพูดดีใจคิดดี ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ